สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แบบฝึกหัดที่ครูเฉลยไปเด็กๆพอจะทำทันกันบ้างไหมเอ่ย ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมีใบงานให้หนูทำ โดยดูคำศัพท์ที่ให้ในคลิปนี้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปดูว่าคำศัพท์ของครูวันนี้มีอะไรบ้าง ครูมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันค่ะ ครูในวันนี้มีชื่อว่า Who am I? ฉันเป็นใคร ทีนี้ กติกาครูก็คือครูจะมีคำใบ้ให้นะคะ ว่าสัตว์ชนิดนั้นคือสัตว์ประเภทใด หรือว่ามีชื่อว่าอะไรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยดีกว่า มาแล้ว ข้อที่1เลยนะคะ วันนี้เราไม่มีอะไรมากเนาะ เป็นเหมือนกับว่าการพักผ่อนสมองนะคะ ผ่อนคลายแต่ต้องได้คำศัพท์นะคะ คำใบ้ ข้อแรก I have four legs. I have four legs. ฉันมี4ขา โอ้ย ใครเนาะมี4ขา คำใบ้ที่2ค่ะ I am a big animal. I am a big animal. ฉันเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่ตัวหนึ่งเลย นึกออกหรือยัง ถ้ายังมาคำใบ้ที่3ค่ะ I have a long tail. Tail ตัวนี้แปลว่าหาง ฉันมีหางยาว และคำใบ้สุดท้ายค่ะ I have a big ears. I have a big ears. ฉันมีหูใหญ่ Who am I? 3 2 1 คำตอบคือ An elephant. I am an elephant. ฉันคือช้างนั่นเอง ใครตอบถูกเก่งมากเลยค่ะ คำใบ้ข้อที่1 I have four legs. มี4ขาอีกแล้ว คำใบ้ที่2ค่ะ I have a long neck.
ฉันมีคอยาว โห ชัดมากเลยใช่ไหม คำใบ้ที่ 3 ค่ะ I live in forest. ฉันอาศัยอยู่ในป่า และคำใบ้สุดท้ายค่ะ I have dots on my body. Who am I? 3 2 1 มาดูเฉลยค่ะ Giraffe. I am a giraffe. ฉันคือ giraffe นั่นเอง 3 กันค่ะ ข้อ 3 คำใบ้ที่ 1 ค่ะ I have four legs. I have four legs. มีสี่ขาเหมือนเดิมเลย คำใบ้ที่ 2 ค่ะ I like to eat bamboo. Bamboo ตัวนี้แปลว่า ไม้ไผ่ รู้แล้วใช่ไหมว่าคือ สัตว์อะไร อ่ะคำใบ้ที่ 3 ค่ะสำหรับคนที่ยังไม่รู้ เขาบอกว่า I have black and white fur. ฉันมีขนสีดำและขาว โอ้โห ยิ่งชัดเลยคำใบ้สุดท้ายค่ะ I am from China. ฉันมาจากประเทศจีน Who am I? 3 2 1 คำตอบคือ I am a panda. เก่งมากเลยสำหรับคนที่ตอบถูกนะคะ เหลืออีก 2 ข้อ ข้อที่ 4 ค่ะ จะหมดแล้วคำใบ้ของข้อ 4 นะคะ เขาบอกว่า I have four legs. I have four legs. ฉันมีสี่ขา มีสี่ขาอีกแล้วเนี่ย คำใบ้ที่ 2 ค่ะ I am a big cat with black stripes. เดี๋ยวคำแปลนะคะ stripes ตัวนี้แปลว่าลาย ฉันเป็นแมวตัวใหญ่แล้วก็มีลายสีดำ อะไรนะ คำใบ้ที่ 3 ค่ะ I live in forest. คำนี้นะคะ forest แปลว่าป่า ฉันอาศัยอยู่ในป่า และคำใบ้สุดท้ายค่ะ I am dangerous animal. Dangerous ตัวนี้แปลว่าอันตราย ฉันเป็นสัตว์ที่อันตรายชนิดหนึ่งเลย Who am I? สัตว์อะไรนะที่มีสี่ขา มีลายสีดำอยู่ในป่า และก็เป็นสัตว์อันตรายด้วย คำตอบคือ I am a tiger. ฉันคือเสือนั่นเองค่ะ คำใบ้ที่หนึ่งคือ I have four legs. ฉันมีสี่ขา คำใบ้ที่สองค่ะ I like to climb a tree. ฉันชอบปีนต้นไม้ คำใบ้ที่สามค่ะ I like to eat fruits. กินผลไม้ด้วย ฉันชอบกินผลไม้เนี่ย คำใบ้สุดท้ายค่ะ I am a clever animal. ฉันเป็นสัตว์ที่ฉลาด Who am I? Clever ตัวนี้แปลว่าฉลาดนะคะ Fruits แปลว่าผลไม้ Climb แปลว่าปีน อ่ะ Who am I? คำตอบคือ I am a monkey. ฉันคือลิงนั่นเองค่ะสำหรับคนที่ตอบถูกทั้งหมด 5 ข้อถือว่าเก่งมากเลยนะคะอ่ะทีนี้หลังจากที่เราเล่นเกมไปแล้วนะคะ ต่อไปนี้จะเป็นคำศัพท์ค่ะ Vocabulary Vocabulary แปลว่าคำศัพท์นะคะ คำศัพท์ที่จะได้ในวันนี้เด็กๆสามารถเอาไปทำลงในใบงานของ EP ที่ 7 ได้เลยค่ะ สัตว์ป่านะคะ ชนิดที่ 1 เลย ตัวนี้อ่านว่า leopard leopard แปลว่าเสือดาวค่ะ ที่สองค่ะ cheetah cheetah แปลว่าชีตาหรือว่าเสือชีตานั่นเอง เสือชนิดนี้เป็นเสือที่มีความเร็วที่สุดในโลกนะคะ คำที่สามค่ะ lion lion แปลว่าสิงโตค่ะ เด็กๆจะจดคำศัพท์ลงไปในสมุดด้วยก็ได้นะคะ อ่านว่า kangaroo kangaroo แปลว่าจิงโจ้ค่ะ เสือดำ อ่านว่า panther panther แปลว่าเสือดำค่ะ ต่อมาคำนี้เราเคยเห็นกันแล้วใช่ไหมคะ อ่านว่า ostrich ostrich แปลว่านกกระจอกเทศค่ะ ตัวนี้เป็นนกที่ใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ คำนี้ตัวแรด ผ่านตามาบ้างแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมว่าเขาอ่านว่าอะไร คำนี้อ่านว่า rhino rhino แปลว่าแรดนะคะ คำนี้อ่านว่า hummingbird hummingbird ก็คือนก hummingbird นั่นแหละ เราผ่านตากันมาแล้วอีกเช่นกันนะคะ นกชนิดนี้คือนกที่เป็นขนาดเล็กที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็เวลาที่เขากระพือปีกจะทำให้เกิดเสียงที่ไพเราะจำได้ไหมคะ และคำสุดท้าย ปลาวาฬสีน้ำเงินค่ะ คำนี้อ่านว่า blue whale blue whale แปลว่าวาฬสีน้ำเงินค่ะ ปลาวาฬชนิดนี้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โอเคค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์ชนิดต่างๆเพิ่มเติมกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำใบงานของ EP ที่ 7 ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ